อุ้ยมืดมากเลยอ่ะอาจารย์เอา ครูครับ สรุปพาผมมาทำอะไรแล้วก็อีกสองคนด้วย
ที่ครูพานักเรียนมาก็เพราะอยากให้นักเรียนทากิมาช่วยครูปราบผีไง นักเรียนได้ปลูกพลังแล้วก็ต้องใช้พลังให้เป็นประโยชน์สิจริงไหม
อีกสองคนเหรอครับ
สองคนนี้ยังไม่มีพลังวิญญาณน่ะสิมีแค่เซนส์กับสัมผัสพื้น
อ่า
อ้าวไหนอาจารย์บอกว่าผมมีแววไงครับ
ๆจานแค่อยากพาทากิมาน่ะเลยต้องดึงสองคนนั้นมาไงล่ะ
อาจารย์ ผมขอกลับดีกว่าถ้าอาจารย์จะทิ้งเพื่อนแบบเนี้ย อืม
ทากิ
เดินไปไหนวะเนี่ย
ตามจานมาก่อน เดี๋ยวมีอะไรให้ดูนะ
อืมไม่ครับ กินอีฟกลับกันเถอะ
ทากิไม่เป็นไรตามจานดูก่อน
เราไม่เป็นไร
อืม อืมยังไงเดี๋ยว อืม จะดีเหรอกิน อืม
ว่าแต่ฉันเป็นเพื่อนนายแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่อ่ะจานเดี๋ยวผมตามไปมา เฮ้ยต้องตามอีกแล้วแม่งเอ้ย จานถึงแล้ว
ส่วนส่วนนี้คือ เอ่อ ที่คอยปราบวิญญาณที่โผล่มาตามเมืองมีสี่หน่วยแต่ละหน่วยมีชื่อต่างกันไป
อืม
ส่วนหน่วยที่หนึ่งชื่อหน่วยเซเรนิตี้พวกนี้เป็นสายชิวๆน่ะ
อ๋อโอเคครับ
ส่วนชื่อหน่วยอาจารย์ไม่รู้อุ๊ย
สวัสดีนีอา
ไงบอย
คราวนี้มาทำอะไรล่ะ และเด็กพวกนั้นคือใครงั้นเหรอ เห็นแววอีกแล้วหรือไง
เซนส์ดีตลอดเลยนะนายเนี่ย
ยังไม่พออีกเหรอ คราวก่อนก็เสียไปสองคนแล้วนี่นา
หา หมายความว่ายังไงนะครับ
เงียบๆหน่อย เสียงดังชะมัด
ขอโทษครับ ว่าแต่มันอะไรยังไงนะ
สั้นๆก็นีอาน่ะเคยพาเด็กแบบพวกนายมา และได้เจอกับวิญญาณจริง แต่สุดท้ายก็ควบคุมพลังไม่ได้ ตอนสู้ก็พลาดแล้วก็ตาย อีกคนก็ตายตอนอยู่บ้าน โดนวิญญาณลุมแบบไม่ทันตั้งตัว ประมาณนั้นแหละ
อืม อืมจานจานผมไม่เอาด้วยหรอก ทุกคนกลับเถอะ
ไปไปกัน
เดี๋ยวนะแล้วนายตามฉันมาทำไมเนี่ย
ก็ก็ก็ฉันกลัวผีนี่ฉันขออยู่บ้านนายก่อนได้ไหมล่ะ
หากลัวผีมัน
ใช่
มันจะอะไรขนาดนั้นแต่ก็เออก็ได้อะ แล้วนายคิดว่าเปลี่ยนไหมเนี่ย
ไม่มีอ่ะ แล้วบ้านนายมีไหมล่ะ
ไม่มี บ้านฉันเหรอแต่นายตัวสูงกว่าฉันนะประเด็นอะ
นั่นน่ะสิไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไรมั้งฉันน่าจะมีอยู่นายน่าจะใส่แบบคิตตรงคิตตี้ได้ปะ
ยังไงนะ
เนี่ยมันมีแบบ
โอ้โห
คิตตี้เนี่ย เดี๋ยวเออ แล้วแล้วฉันมีไว้ทำไมวะเนี่ย อาจจะมีไว้ให้นายก็ได้
เนนั่นสีนายไว้ทำไมก่อน
อาจจะมีไว้ให้นาย
เอ้าถ้าเป็นแบบนั้นจริงฉันชุด ใส่ชุดเดิมดีกว่า
ไม่ดีหรอกมัน มันจะเหม็นเด้ แล้วเดี๋ยวนายนอนไหนวะเดี๋ยวฉันดูแป๊บหนึ่งนะ อืม เออ กินงั้นนายนอนโซฟาได้ไหมอ่ะนายขึ้นมาเลย
นะนะ
เนี่ย
โซฟาเนี่ยนะ
เออโซฟาเนี่ยหรือนายนอนอย่างฉัน
โอ้ยมันเล็กไปเว้ยอ่ะ ฮะถ้านอนกับนายไม่เอาหรอก
โอ้โหงั้นก็นอนได้ดีแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวฉันขอดูก่อนนะว่าวันนี้มีอะไรกินไหมไม่งั้นลองดูก่อนว่ามีอะไรกินบ้าง โอ้ไม่มีอะไรเลยกิน สงสัยจะต้องออกไปซื้อของอ่ะ
นี่ โอ้โหนี่ว่านายว่านายเอาใจใหญ่โตแต่ไม่มีอะไรกินเลยเหรอ
มันไม่มีก็ฉันอยู่คนเดียวฉันก็ซื้อแบบเข้าบ้านอย่างเดียวสิปกติไม่มีใครมาบ้านฉันเท่าไหร่ อ่ะตรงนี้ห้องน้ำนะกินนายไม่ดู
ไหนไหน
นี่นี่นี่ เข้าไปก่อนนะเข้าไปก่อนเลย
ไหนไหน โอ้โหห้องน้ำอะไรแคบจังเลย
นายพูดได้ไงเขาเรียกว่ามินิมอลเว้ย
อ๋ออยู่อย่างพอเพียงอยู่อย่างประหยัดอะนะ
ถูกต้องแล้วเดี๋ยวฉันไปทำอะไรบนห้องแป๊บนึงนะนายนั่งนี่ไปก่อนนะ
ได้ได้
เออ เฮ้ย มึงจัดห้องอีกแล้ว มีข้าวหรือเปล่าวะไม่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 มีมั้ง เออไม่มีปลอดภัย โน้ตบุ๊กเปิดหรือเปล่าวะผมไม่มีไม่มีโป่งโป่งโป่ง เฮ้ย ง่วงนอนเว้ย
ไงรอนานไหมอ่ะ ฉันไม่เคยพูดเล่นนะ ส่งมันมา เอ้ยครับครับครับรู้แล้วนะ เลิกพูดได้ละฉันเข้าใจละเจอกันเจอกัน
ฮัลโหล
มีอะไรแล้วเอาเบอร์มาจากไหนเนี่ย
ช่างเรื่องนั้นก่อนมาตามที่ส่งโลไปหน่อย
ฮะอะไรนะ
อยู่ๆทุกคนก็หายไปเหลือแค่ฉันแล้วก็วิญญาณมั้งมาด่วน
เคจะรีบไป